รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษติดดินนะครับ กับผมอเล็กซ์แล้วก็คุณเฮอร์แมนเพื่อนต่างประเทศของเรานะครับ รายการของเราก็ได้นำเสนอภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ แบบไม่ยากนะครับจำง่ายๆ เพียงแค่มีกระดาษแล้วก็ปากกาติดตามรายการเราไป แล้วก็คอยจดนะครับ เป็นการช่วยเตือนสติตัวเอง ช่วยจำไปในตัวนะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับที่ตลาดบางหลวงนะครับ ตลาดร้อยปีเก่าเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้มาเรียนรู้การใช้ประโยคคำสั่งในภาษาอังกฤษนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณเฮอร์แมน look at this.
Well,
Ah, it's beautiful.
Yeah, it's a marvelous piece. I think it's old already.
เมื่อสักครู่นะครับผมใช้คำว่า look at this. Look ก็คือการมองนะฮะ look at this ก็เป็นการประโยคคำสั่งบอกให้คุณเฮอร์แมนเนี่ยดูสิเนี่ยดูสวยงามนะเนี่ยเป็นของโบราณนะครับ เป็นรถลากโบราณ look at this.
Yeah, really
Beautiful.
Good thing. We can sit in and go take a tour, or it's too old?
Yes, of course. Oh, look at that one.
Oh wow, that's a nice one too.
นี่ก็เป็นประโยคคำสั่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ บอกให้ดูอันนู้นนะครับ look at that นะฮะ เราจะใช้ look at this กับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวนะฮะ this ก็คือสิ่งนี้ ถ้าเราบอกว่า look at that ก็คืออยู่ตรงนู้นนะครับ ดูอันนู้นสิ ดูอันนี้ ดูอันนู้นนะฮะ ยังมีประโยคคำสั่งอีก 2 คำนะครับ ที่จะแนะนำวันนี้ก็คือ Mr. Herman, come over here. Careful.
Yeah, well, it's a bit. <laughs>
Yeah, I know. <laughs> เมื่อกี้นะครับผมบอกให้คุณเฮอร์แมนมาทางนี้นะฮะ come over here หรือว่า get over here นะฮะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งตอนที่เขากำลังข้ามเนี่ย ผมบอกให้เขาระมัดระวังนะครับ ในการก้าวข้าม ผมบอกว่า be careful นะฮะ be careful ก็คือระมัดระวังหน่อยนะครับ So, oh, look over there. What is that? It's a museum.
Oh, really?
Want to go check it out?
Yes, if we can.
Okay. Watch your step.
Thank you.
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดบางหลวงแล้วนะครับ อยู่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม แล้วท่านผู้นี้ที่อยู่กับเรานี่นะครับ ก็คือผู้ใหญ่สมศักดิ์นะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่
ในนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเล่าเรื่องครับ
ที่ไหนเหรอครับ อ๋อ เป็นพิพิธภัณฑ์เหรอฮะ
ครับผม
It's a museum.
Oh, that's nice. I will take
Museum นะฮะ เป็นพิพิธภัณฑ์นั่นเอง museum
ครับ
แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าบ้านเก่าเล่าเรื่องอะครับ
ครับผมบอกคือข้างในเราจะเก็บรวบรวมเครื่องมือเครื่องใช้แสดงวิถีชีวิตของบรรพบุรุษของคนชุมชนบางหลวงไปให้นักท่องเที่ยวได้มาเข้าชม
อื ม อืมอ๋อ คุณเฮอร์แมน This place is called Old House
Old House.
Telling Stories.
Oh,
บ้านเก่าเล่าเรื่อง
yeah, I see.
บ้านเก่าก็ old house นั่นเองนะฮะ เล่าเรื่องก็เป็นการ telling stories นะฮะ บ้านเก่าเล่าเรื่อง ผมก็เลยถามท่านผู้ใหญ่บ้านไปว่าเนี่ยทำไมถึงตั้งชื่อนี้นะฮะ I asked him, why is it called Old House Telling Stories?
Yeah,
And he says this place has a collection of old items.
I see.
Ah, so these items will tell us stories of the past.
And how far they go back into the past?
พิพิธภัณฑ์ที่นี่นี่รวมของเก่าแค่ไหนอะฮะ
รวมของเก่า เก่าตั้งแต่อายุเป็น100 ปี
Hundreds of years.
ครับผม
Ui,
<laughs>
that's a lot.
อืม
Mm.
ส่วนใหญ่จะเน้นของอะไรบ้างครับที่นี่ที่สะสมไว้
ของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะหรือว่าเครื่องมือเชิงช่างก่อนๆที่
อ๋อครับ
รุ่นบรรพบุรุษได้อพยพมาตั้งรกรากที่นี่
อ๋อก็คือเป็นของที่ใช้ในชีวิตประจำวันพอไม่ใช้เราก็เอามาวางไว้เก็บไว้
ครับ ครับเอามาเก็บไว้
อ๋อก็คือของจากชาวบ้านในชุมชนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ It's a collection of everyday use items from this neighborhood,
I see. Uh-huh, uh-huh.
from the village.
That's good. That's good that they preserve that. It's good.
Yes, very good. ผมอธิบายให้คุณเฮอร์แมนฟังไปนะครับว่าเนี่ยของที่เนี่ยครับเป็นของที่สะสมจากชาวบ้านในชุมชนแถวนี้นะครับผมก็ใช้คำว่า
Mm-mm-mm.
everyday use items ก็คือเป็นของที่ใช้ทุกตามชีวิตประจำวันเนี่ยนะฮะของที่ใช้ทุกวันเนี่ยฮะ everyday use ก็คือใช้ทุกวันนั่นเองนะฮะ everyday use items เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ทุกวัน โดยที่เป็นการสะสมเราจะใช้คำว่า collection นะฮะ collect ก็คือการรวบรวม collection ก็คือของสะสมที่ได้รวบรวมไว้นะฮะ
Mm.
อืม
And we can visit. It's open for visitors.
อ๋อ คุณเฮอร์แมนเขาถามว่า can we visit นะครับ Can we visit ก็คือเราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ไหม visit ก็คือการเข้าไปเยี่ยมนั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนเราป่วยเราก็บอกว่าไป visit ได้นะฮะ ไปเยี่ยม หรือว่าเราจะไปเยี่ยมชมสถานที่ใดก็ใช้คำว่า visit ได้เช่นกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยนอกจากมีพิพิธภัณฑ์ที่มีของสะสม
ครับ
อายุมากสุด100 ปีแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ในตลาดบางหลวงนี่มีอะไรน่าสนใจอีกไหมครับ
อ๋อยังมีอีกหลายที่ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดู
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวเชิญครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ครับผม
Okay.
Careful.
Yeah, well,
อันนี้ผมพามาดูร้านขายของชำโบราณครับ
คุณผู้ชมครับเนี่ยครับเรามาถึงร้านขายของชำแล้วนะครับ อันนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า groceries นะฮะก็คือเป็นร้านที่รวมของหลาย
Groceries.
ๆ อย่างเนี่ย groceries นะฮะ
Mm-mm.
แล้วทำไมในร้านนี้มีอะไรพิเศษยังไงล่ะครับ
อ๋อเป็นเครื่องมือเครื่องใช้อย่างนี้เช่นของกินโบราณฮะเรียกหมากกับพลูครับ
อื
อันนี้หมากกับพลู
ม ที่เอาไว้เคี้ยวเล่นใช่ไหมฮะ
ชาเคี้ยวครับพอเคี้ยวไปนานๆแล้วฟันจะดำ
อ
นะฮะ
ื
อันนี้ก็เหมือนปัจจุบันเราเหมือนปะผูกรถนี่เรียกน้ำมันยางนะฮะแล้วนี่ชันเอาสองอย่างผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ยาตามร่องเรือ
ม เอาไว้อุดรูรั่วอะไรอย่างนี้นะฮะ
อุดรูรั่วของเรือไม่ให้น้ำซึมเข้านะฮะแล้วก็มีพริกแห้งน้ำปลาปีอะไรพวกนี้เป็นของใช้
ซึ่ง ที่อื่นจะไม่ค่อยมี
ซิ ครับ
เราถึงต้องมาที่ตลาดบางหลวงอำเภอบางเลนนี่
ครับเป็นร้านชำโบราณ
So what's so special about this grocery shop is that they have these chewables.
Oh, they
Yeah, they chew.
like we use bubble gum.
Yes, like bubble gum.
I see.
ผมอธิบายให้คุณเฮอร์แมนฟังนะครับว่าที่นี่เนี่ยต่างจากที่อื่นตรงที่ว่ามีของที่ไม่ค่อยจะหาได้ในที่อื่นนะครับ อย่างเช่นเนี่ยมีหมากพลูอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้เคี้ยวเล่นนะฮะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า chewables นะฮะ ถ้าสังเกตเนี่ยหมากฝรั่งนะฮะ อันนี้หมากไทยหมากเอาไว้เคี้ยวเล่น หมากฝรั่งก็เอาไว้เคี้ยวเล่นเหมือนกัน แต่ ใช้วัตถุดิบคนละอย่างนะครับ หมากฝรั่งฝรั่งเขาก็เรียกว่า chewing gum chew ก็คือการเคี้ยวนะฮะ chew chewing gum อันนั้นคือหมากฝรั่ง แต่พอเป็นหมากพลูหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเอามาเคี้ยวเล่นเนี่ยเขาจะใช้คำว่า chewables ก็คือ chew เคี้ยว able ก็คือสามารถหรือว่าทำได้นะฮะอะไรที่สามารถเอามาเคี้ยวได้จะเรียกว่า chewable ส่วน อันนี้นะครับ ก็เป็น
ครับที่เหมือนกับ เครื่องมือยาเรือ
ครับ
ไม่ให้เรือรั่ว
อ๋อ เอาสองอันนี้มาผสมกัน
ครับผม
แล้วก็อุดรู
อุดรูรั่วของเรือนะฮะ
These two, you mix these two items together.
Oh, and what is this?
This is a special powder you mix with this. This is liquid rubber. You mix these two together
Yeah.
Becomes a sealant.
Uh-huh.
So you can seal wood, you can seal boats and everything.
Ah, I see.
Sealant.
It's not for chewing, it's for using.
ครับอะไรก็ตามนะครับที่เอาไว้ใช้อุดรูรั่วนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมาณของอย่างนี้นะฮะเขาใช้คำว่า sealant นะฮะภาษาไทยก็มีเรียกทับศัพท์ว่า sealant นะฮะ seal ที่มาจากคำว่าเชื่อมหรือปิดหรืออุดรูรั่วนั่นเองนะฮะ seal นะฮะก็คือเป็นการปิดไม่ให้มีช่องว่างนะฮะ sealant ก็คือเป็นสารหรือว่าสิ่งที่ทำให้อุดรูรั่วปิดช่องว่างนั่นเองนะครับเอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ยครับที่มีกระบวย
อันนี้ น้ำมันยางครับเวลานั้นเขาจะตักแบ่งขายก็ใช้นี่ตักขึ้นมาจะเหนียวเหนียวหยดหยดน้ำมันยาง
อ๋อ Yes, this is the rubber.
The rubber, the same that is in
The
same
the little one.
Yep,
เหมือนกัน
same thing.
Ah, I see. I see.
แล้วนอกเหนือจาก
อันนี้เราเรียกว่าขี้ใต้อันนี้
ฮะ
ขี้ใต้
ที่ใต้มันคืออะไรเหรอครับ
ขี้ใต้ ที่สำหรับเป็นติดไฟด้วยแล้วก็เป็นอาหารดักหนูด้วยที่ชาวบ้านเขาจะตัดออกแล้วเกี่ยวดักหนูมาประกอบอาหารในนาพวกเนี้ย
อ๋อ เอาไว้ดักหนู They use this to trap mice.
Oh,
It's a mouse trap. <laughs>
well, no, never seen one like this.
Well, not really a trap in itself, but it's more like bait.
To lure them.
Uh-huh.
I see.
Yes. ก็คืออันนี้เอาไว้ล่อหนูอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ร่อนครับ
เวลาจะจับหนูนะครับ when you want to trap ก็คือการจับนั่นเองฮะ trap จับหนูเนี่ย
Mm.
ใช้อันนี้เป็น bait หรือว่าเหยื่อนะฮะหรือว่าเป็นlure ก็คือเป็นเหยื่อล่อนะฮะล่อให้เข้ามา
Mm.
จับอันนี้นอกเหนือจากของพวกนี้ร้านขายของชำแล้วเนี่ยที่ตลาดบางหลวงมีอะไรน่าสนใจอีกครับ
ยังมีของรับประทานโบราณเดี๋ยวผมจะพาไปดู
อ๋อมีของรับประทานโบราณโอเคครับพูดถึงของกินเราก็ต้องไปดูฮะแน่นอนครับพูดถึงของกินหูผึ่งงั้นไปกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม ครับเชิญครับครับอันนี้ผมพามา
อะไร
ร้านข้าวเกรียบปากหม้อขนมทานเล่นของที่นี่
อ๋อ
อ่า จะพิเศษกว่าที่อื่นคือเรามีไส้ผักกระเฉด
อืม
เป็นชาวบ้านที่ปลูกในแม่น้ำ
อ๋อนี่เป็นขนมทานเล่น
ครับผม
It's a snack, a Thai snack.
A snack. Wow.
Snack นะฮะก็คือจะเป็นขนมที่เอามาทานเล่นนั่นเองขนมหรืออาหารที่ทานเล่นจะเรียกว่า snack นะฮะแล้วอันนี้พิเศษกว่าที่อื่นตรงที่
ครับเป็นไส้ผักกระเฉด
อืม
ฮะใช้ไส้ผัก
อ๋อปกติเขาใช้ผักอะไรอะครับ
แต่จะมีถั่วฝักยาวจะมีผักกุยช่ายแต่นี่ชาวบ้านแถวนี้ติดแม่น้ำก็จะปลูกผักกระเฉดกันเยอะเรายอดอร่อยเนี่ยมาลวกแล้วก็มาทำเป็นไส้
อืม อา Oh, so everywhere else, usually they would use other vegetables
Mm-hmm. I see.
to put in there,
Yeah.
but because this place is near the river, so they use water plants.
I see. Very convenient.
อืมอ่า
Mm.
โอเคแล้วน่ากินจังเลย
ทานไหมครับจะลองทานไหม
Would you like to try some?
ค่ะ
Well, in a way, yes.
เมื่อกี้ผมถามคุณเฮอร์แมนไปนะฮะ Would you like to try some? คุณอยากจะลองสักนิดนึงไหม
It is not hot.
เผ็ดไหมครับ
ค่ะ
ก็นิดหน่อย
ไม่ต้องนิดหน่อยอะค่ะไม่ต้องให้โดนพริกก็ได้ค่ะจิ้ม
อืม อ๋อต้องจิ้มอันนี้
Mm.
ครับเป็นน้ำจิ้มออกสามรส
Have to be careful, it is not too hot. So.
ไม่เผ็ดแล้วค่ะจิ้ม
Dip just a little bit.
นิดเดียว
Yeah, well, I will try it without spices.
อ๋อ ถ้าไม่จิ้มนี่รสชาติจะเป็นยัง
It is not good.
ไงฮะ
Not good for me.
จืดอะ
I don't get along with spices.
อ๋อจืด <laughs>
มันมีผักกับแป้งเท่านั้นเองถ้าไม่จิ้ม
Okay, I will try.
คุณเฮอร์แมนนะครับเขาบอกว่า
I will try it.
I don't get along with spices นะฮะก็คือเขาไม่สามารถทานอะไรที่รสชาติจัดๆได้นะฮะ
It smells not bad. Mm. Mm. Not bad.
ขอบคุณครับเขาบอก not bad not bad ไม่เลวนะฮะ
Mm. ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยดีกว่านะฮะ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญตามไปดูข้างหน้าอีกครับ
ครับ
Mm, good.
อันนี้ผม
เอ๊ะ
พามาดู <coughs> ของที่ระลึก
อืม
นะ ฮะ
ของที่ระลึก
ครับอันนี้เขาเรียกว่าไม้คมแฝก
ฮะ
ที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายหนังละครเรื่องคมแฝก
อ๋อก็เลยเอามาเป็นของที่ระลึกใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้คมแฝกคมแฝก
A fighting stick.
Yes, it's a fighting stick.
Wow.
อืม
หยิบดูได้
ก็คือไม้ทุกชนิดนะครับที่เอาไว้ใช้ต่อสู้เนี่ยเขาใช้เรียกเหมารวมเลยว่า fighting stick นะฮะ fighting ก็คือการต่อสู้นั่นเอง stick เนี่ยก็คือท่อนไม้นะฮะเป็นท่อนไม้ที่มีลักษณะเรียวยาวเนี่ยเขาจะเรียกว่า stick นะฮะจะเป็นพลองจะเป็นอะไรเขาก็เรียกว่า stick เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเป็นพลองต่อสู้เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นของที่ระลึกเพราะว่า
เพราะว่าที่นี่มีการถ่ายทำหนังละครเรื่องคมแฝกฮะ
อ๋อ ก็เลยเอาอันนี้เป็นของที่ระลึก
ครับผม
This is a souvenir.
Mm-hmm.
Souvenir นะฮะ เป็นของฝากหรือของที่ระลึกนะฮะ ใช้คำว่า souvenir. And the reason this is a souvenir is because they filmed a Thai series
I see where they
which is about this. <laughs>
ah, I get it.
So thus hence
Ah. But what I want to know, it has a peculiar shape.
อันนี้เราไว้ลูก
To cut like I see.
ครับ
Mm.
อืมตีเอานี่ถ้าเจ็บน่าดูเลยฮะ
ครับใช้สามนิ้วเจ็บ
Mm, mm, mm.
เอ๊ะแต่ว่าผมสงสัยอีกอย่างนึงครับผมได้ยินเสียงดนตรีมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
So hurt.
อ๋อครับผมเดี๋ยวเราผมพาไปดูดนตรีจีนเนี่ย
อ๋อดนตรีจีนนะฮะ
เขาเรียกดนตรีจีนครับที่คลองบางหลวงฮะ
อ๋อ
อายุเกือบ100 ปีนะเดี๋ยวผมเชิญเลยครับ
อืม โอเค
Okay.
ครับ นี่ผมมาพาชมบ้านดนตรีจีน
บ้านดนตรีจีนนะฮะ
ครับเป็นครับเป็นดนตรีจีนเอกลักษณ์ของเมืองหลวง ใช้โน้ตจีนโบราณเล่น อายุเกือบ100 ปี นะเราสืบสานมาปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่4ที่5แล้ว
เอ๊ะใช้โน้ตจีนโบราณนี่
เรายังมี ครับ
ปัจจุบันนี้ที่เมืองจีนเขาไม่ใช้แล้วใช่ไหมฮะ
ที่อื่นไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้ว
มีที่นี่ที่เดียว
ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะฮะ
ต้องมาที่บางหลวงเท่านั้น
ครับมาฟังดนตรีเพราะๆดนตรี
This is an ancient Chinese band.
Yeah,
And they use ancient notes. These notes are ancient notes,
I see. Uh-huh, uh-uh.
which they no longer use. Even in China, they don't use anymore.
No more. No more.
You have to come here.
I see. To find them again.
Yes.
I see.
เมื่อสักครู่ผมก็อธิบายให้คุณเฮอร์แมนฟังนะครับว่าเนี่ยที่นี่นะครับเป็นวงดนตรีจีนนะครับเป็นวงดนตรีโบราณ ancient ก็คือโบราณนั่นเองนะฮะ ancient Chinese band band เนี่ยจะใช้สำหรับกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มวงดนตรีนะครับ band ancient Chinese band แล้วทีนี้เนี่ยผมก็ได้อธิบายต่อไปว่าที่นี่นะครับเป็นที่เดียวที่เขายังใช้โน้ตโบราณนะครับโน้ตจีน ซึ่งถ้าสังเกตเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือจีนนะครับผมก็อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ ซึ่งที่เมืองจีนเนี่ยก็ไม่ใช้แล้วนะครับ ถ้าอยากเห็นโน้ตเก่าๆอย่างนี้เนี่ยก็ต้องมาที่นี่ ผมก็ได้อธิบายให้คุณเฮอร์แมนไปว่าเป็น ancient Chinese notes นะฮะ ancient ก็โบราณนะฮะเป็น นี่ นับว่าที่นี่เด็ดจริงๆ
ครับผม
<laughs>
ครับ
But I wonder how they get music from one string. They have only one string. How they get music?
คือคุณเฮอร์แมนนะครับเขาถามว่า how do they get music from one string? One string ก็คือเส้นสายเดียวนั่นเองนะฮะ How do you get music from one string? คุณเฮอร์แมนเขาถามว่าเนี่ยทำไมถึงสร้างเสียงดนตรีได้จากสายเส้นเดียวนะฮะไม่ทราบว่ามีใครพอจะอธิบายให้ผมฟังได้ไหมครับว่าเครื่องดนตรีสายอันนี้ฮะ
ลองสอบถาม
ลอง
เป็นอาจารย์ดนตรีจีนรุ่นแรกฮะ
ครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำยังไงมันถึงเล่นดนตรีออกมาได้ด้วยสายเส้นเดียวเนี่ยฮะ
มันสองเส้นครับ
อ๋อ เป็นสองเส้นสีกัน อ๋อ
มีโตมีเล็ก
ฮะ
แล้วก็มี
อ๋อ So one string on that and the other string to
Uh-huh. At the bowl.
they use two strings.
Yeah.
One string on that and the other string to
Uh-huh. At the bowl.
yes.
Uh-huh.
ใช้บอกว่าใช้มาตั้งแต่โบราณแล้ว
Oh, this is an ancient instrument.
Well, I think if I look very carefully, I think it's a very old one. Yeah.
ผมอธิบายให้คุณเฮอร์แมนนะฮะว่าเนี่ยเครื่องมือเนี้ยเป็น ancient instrument นะฮะ instrument ก็คือเป็นเครื่องมือหรือว่าถ้าในกรณีนี้นะครับเรามาอยู่ในวงดนตรีเนี่ยก็ instrument ที่อยู่ในวงดนตรีก็คือเครื่องมือทำเพลงนั่นเองก็คือ นี่นะฮะ
Mm.
musical instrument แล้วอย่างอันนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ
อันนี้ ขิมฮะ
ขิมฮะ อยาก
ก็จะเห็นโน้ตจีนโบราณ
อ๋อเป็นอ๋อแปะโน้ตไว้
เป็นโน้ตนะ
These are the ancient notes.
Ah, you had them. Ah, ah, ah.
อ๋อเราก็แค่ดูตาม โน้ตแล้วเราก็ตีตามใช่ไหมฮะ
ถ้ามันจะชินก็
ถ้าจะชินความเคยชินซ้อมจนชินก็จะตีไปด้วย
เคยชินนี่คือให้เด็กฝึกไปด้วย นี่แจกแบบนี้ให้เด็กฝึก
ไว้สำหรับฝึก
ให้เด็กฝึกใหม่ๆนะครับใหม่
อ๋อ ฮะ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยว
We got
นอกเหนือจากวงดนตรีจีนแล้วก็ขนมไทย
งั้นเดี๋ ยวเราไปดูครับไปดูกาแฟโบราณ
อ๋อมีกาแฟโบราณด้วย You like coffee?
นะครับมีขน มเตี้ย
yes, yes,
<laughs>
yes.
ขอบคุณครับ
Africa.
ขอบคุณครับ
Bye.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มานั่งจิบกาแฟเย็นๆนะครับที่ร้านกาแฟโบราณ
ครับ ร้านกาแฟที่คั่วเอง เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่3แล้วฮะประมาณ80 ปีแล้ว
80 ปีแล้วเหรอฮะอ๋อ
ครับผมสืบทอดมานี่เป็นรุ่นที่3
แล้วกาแฟนี่เขาเอามาคั่วเองทำเองหมดเลย
เขามาคั่วเองทำเองหมดเลยครับ
So คุณ Herman, this place, this is an ancient coffee shop.
Uh-huh.
Ancient coffee shop. And they have all these coffee beans. They grind the coffee beans themselves.
Oh,
Yeah, they grill, grind, and cook the coffee beans themselves.
and they do everything here.
Uh-huh.
Mm, that's good.
Mm.
That's good.
So Herman, how do you like your coffee?
Well, like this, they may come and come. I like it very well.
<laughs> ผมถามคุณเฮอร์แมนไปนะครับ How do you like your coffee นะฮะ How do you like ก็คือคุณ รู้สึกยังไงกับมันนะฮะ How do you like ชื่นชอบหรือเปล่า รู้สึกยังไงกับมันนะฮะ แล้วผมก็ตามด้วยคำว่า coffee How do you like your coffee นะฮะ coffee เนี่ยก็เป็นคำว่ากาแฟนั่นเองนะฮะ บ้านเราก็แปลงคำว่ากาแฟเนี่ยมาจากคำว่า coffee นั่นเองนะฮะ How do you like your coffee คำว่า how do you like เนี่ยเราสามารถใช้กับอย่างอื่นได้นะครับ อย่างเช่น how do you like this place? How do you like this place? This place ก็คือสถานที่แห่งนี้นะครับ คุณรู้สึกยังไงกับสถานที่แห่งนี้ หรือว่าคุณชื่นชอบสถานที่แห่งนี้หรือเปล่านะครับ This is very good coffee.
Mm, yes, it is. It is.
<laughs>
Although I like more black coffee, hot, that I like more. But this one, although he is cold,
เล็ก
อ่าฮะ <laughs> คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ใหญ่สมศักดิ์มากเลยนะครับ
ครับ
ที่ได้ให้โอกาสผมแล้วก็คุณเฮอร์แมนเนี่ยแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยได้มาเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างกับตลาดร้อยปีบางหลวงที่นี่นะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าพวกผมมาเที่ยวกันเองเนี่ยอาจจะได้แค่เดินซื้อของช้อปปิ้ง คงไม่ได้เรียนรู้อะไรเยอะขนาดนี้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติแล้วก็กิจกรรมต่างๆของชุมชนนี้นะฮะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Okay.
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เนี่ยรายการภาษาอังกฤษติดดินก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ส่วนท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ได้ติดตามรายการของเรามาตลอด ก็อาจจะสังเกตว่ารายการของเราแปลกหูแปลกตาไปบ้างนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่ารายการของเราในวันนี้เป็นรายการพิเศษครับ เราได้พาคุณผู้ชมมาชมตลาดร้อยปีบางหลวงนะครับ ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมซึ่งเราก็ได้แวะดูร้านรวงต่างๆ ในตลาดชุมชนแห่งนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ คุณผู้ใหญ่นะครับที่ได้ให้โอกาสพวกเราพามาชมสถานที่แห่งนี้กับรายการพิเศษในวันนี้ ส่วนวันนี้เนี่ย ผมคุณเฮอร์แมนแล้วก็ผู้ใหญ่สมศักดิ์ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยรายการของเราจะไปบุกชุมชนไหน จะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมอะไร ไปดูผลิตภัณฑ์อะไร ก็ต้องคอยติดตามชมเวลาเดิมสถานที่เดิมนะครับ สวัสดีครับ